สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ร้องเพื่อไทยทวงค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ชลน่านรับชงพรรคร่วมแก้ พรดสวัสดิการ สมาคมลูกจ้างราชการเกษียณร้องเพื่อไทย ทวงค่าเสี่ยงภัยโควิดค้างจ่าย สิทธิรักษาตัวหลังเกษียณ สิทธิรับบำเหน็จรายเดือน ด้านชลน่าน รับหารือต่อพรรคร่วมตั้งรัฐบาล ลุยแก้พรดเงินสวัสดิการรักษาพยาบาล เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย รับเรื่องร้องเรียนจากสมาคมลูกจ้างส่วนราชการและผู้รับบำเหน็จรายเดือน โดยเสนอ สาม ข้อเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยช่วยเหลือดังนี้ หนึ่ง ขอเรียกร้องสิทธิลูกจ้างประจำส่วนราชการที่ยังไม่เกษียณ ที่จะได้รับการดูแลการรักษาพยาบาลเมื่อเกษียณอายุราชการ เทียบเท่ากับสิทธิข้าราชการได้รับ ซึ่งก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำ และส่งผลต่อสภาพจิตใจของลูกจ้างประจำ สอง ขอให้ลูกจ้างประจำที่รับราชการตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไปจนเกษียณ แต่อายุราชการไม่ถึง ยี่สิบห้า ปี ที่มี เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า คน ให้มีสิทธิ์เลือกรับบำเหน็จรายเดือนได้ สาม ค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ค้างจ่าย ห้าถึงเจ็ด เดือน นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า พรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล เห็นใจบุคลากรทุกท่าน และขอรับข้อเสนอไปหารือในคณะทำงานและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ทั้งข้อเสนอการแก้ไขพระราชกฤษฎีกาเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และแก้ไขระเบียบกฎกระทรวง และแก้ไขระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยบำเหน็จลูกจ้าง ฉบับที่ แปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทั้งนี้ปัญหาที่เกิดขึ้น เป็นผลพวงจากการปฏิรูประบบราชการ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ต้องการลดจำนวนคน จึงต้องระงับการจ้างลูกจ้างประจำ จึงส่งผลต่อสิทธิประโยชน์ต่างๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ